เปิดตัวไปเมื่อวานนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ในคนท้องได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ B'secret ทุกตัวปลอดภัยไร้สารต้องห้ามทุกอย่างท้องใช้ได้นะคะ แล้วบางคนถามว่าใช้ยังไงอ่ะใช้ครีมอยู่ด้วย ก็ทาก่อนครีมบำรุงเลยได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ ก็คือแบบ แต่อันนี้เป็นตรวจเอ้ยเป็นตรวจว่ะเป็นขวดต้นแบบนะคะ ขวดต้นแบบจะสกรีนทั้งหน้าทั้งหลัง แต่ตอนนี้พี่จิ๊บสกรีนหน้าอย่างเดียวละ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันไปบังแสงอะมันทำให้น้ำมันดูแบบเห็นไหมมืดๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่มีสกรีนข้างหลังมันก็จะแบบ ผ่องใสอะไรอย่างเงี้ย พี่จิ๊บก็เลยตัดลายสกรีนข้างหลังออก อันนี้เป็นขวดต้นแบบที่อยู่ที่บ้าน นะคะ ขวดสวยมากอลังมาก แล้ว โมเดลขวดแล้วก็สีตรงนี้คือเราสั่งทำพิเศษเป็นของแบรนด์เรานะคะ ก็คือเนี่ยวิธีใช้ก็คือแบบไฮโซเนี่ย กดขึ้นมานะคะเห็นไหม แล้วคือกลิ่นเนี่ยพี่จิ๊บจะบอกเลยว่า หอมมากคือใครที่ใช้ครีมน้ำผึ้งป่ามาแล้วแบบฟินมากอันนี้คือแบบละมุนแล้วแบบ หอมเป็นน้ำผึ้งแล้วก็นมผึ้งด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบอบอวลแบบอโรมา therapy ไม่ใช่ therapy นะคะกดอันนี้คือแต่งหน้าแล้วอะเสียดายนะคะว่าหลังก่อนมันจะมาทาให้ดูไม่ได้กลัวหรอกหน้าสดอะไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วลูกสองแล้วอ่ะกดลงไปนะคะ เนื้อก็จะแบบเนี่ยบางเบานะคะแล้วก็ คือแตกตัวเพราะว่าเป็นนาโนเนาะแตกตัวแล้วก็แบบ ซึมเลยนะคะแล้วถามว่าเหนียวไหมไม่เหนียวแต่ว่าถ้าคุณยังมันยังไม่แห้งเนี่ยแล้วคุณไปทาแป้งทับมันก็ต้องเหนียวเป็นธรรมดาถูกไหมก็ทิ้งไว้หน่อยคือวิธีใช้ของพี่จิ๊บคือนวดนวดนวดตบตบตบวนวนนวดนวดคือสยายมือเข้าไปค่ะคุณสยายมือนางพญาของคุณแล้วก็แบบโต๊ะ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 เนี่ยค่ะอันนี้เป็นวิธีนวดหน้าที่แบบเวลาตามเคาน์เตอร์แบรนด์เขาจะนวดแบบนี้นะคือแบบ มันเป็นการกระตุ้น ไหลเวียนโลหิตนะคะก็นวดเนี่ยตบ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 อย่างนี้ขึ้นไปนะคะตบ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 แล้วพอมันซึมเนี่ยแป๊บเดียวก็แห้งละ เนาะซึมปุ๊บทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทาครีมต่อแล้วก็ทิ้งครีมไว้อีกแป๊บหนึ่งให้มันแห้งแล้วก็ทารองพื้นทาแป้งพับอะไรต่อเพราะฉะนั้นใช้ง่ายมากแล้วพี่จิ๊บจะบอกว่า คืออย่ามองว่าโอ้ย360มันจะดีเหรอไปดูจากครีมน้ำผึ้งป่าครีมน้ำผึ้งป่ารีวิวเราตรึมขนาดไหนคือมันดีแล้วตัวนี้เข้มข้นกว่าเซรั่มถึง3เท่า พี่จิ๊บรับประกันเลยว่า3วันคุณต้องเห็นว่าผิวหน้าคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ3วันแน่นอนเพราะว่านวัตกรรมตัวนี้คือแบบ สุดยอดแล้วพี่จิ๊บตั้งใจมากถามว่าทำไมขายราคานี้ได้โอ้ยบริษัทเราไม่ใช่เล็กๆนะคะเราสั่งสารสกัดเข้ามาไม่ใช่ทีละแบบ ตัน2ตันเราสั่งกันมา เป็นแบบหลายๆสิบตันเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะลดในต้นทุนตรงนั้นเราก็เลยมาขายราคานี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าของถูกและดีไม่มีในโลกมีค่ะที่ B'secret นะคะแล้วตัวนี้คือแบบ เลิศเลอ perfect มากอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ตัวนี้พี่จิ๊บคิดอยู่หลายเดือนว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรมาใช้คู่กับครีมดี แต่บางคนบอกเออหนูใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้ไหม อ่ะพี่จะให้ทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะอยากแบบถ่ายรูป capture แต่พี่วันนี้พี่จิ๊บไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ cap ไปได้ งามไหมคะ อ่ะเดี๋ยวจะนับ1 2 3 cap นะคะและถ้าฉันกำลังพูดอยู่อย่ามา cap นะคะเดี๋ยวมีภาพแบบเยอะเยอะเงี้ยคือไม่เอานะคะ เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ อ่ะ นี่นะคะ ทุ่มเทสุดอะเพื่อตัวแทนอะ โอเคค่ะพอนะคะช็อตอื่นอย่าแคปนะคะ ก็คือ บางคนบอกว่าเอาละพี่อันนี้มันแบบเข้มข้นมากหนูไม่ต้องใช้ครีมได้ไหมเฮ้ย มันคนละแบบกันเว้ยอันนี้มันเป็นเปิดผิวเปิดผิวคือซึมลงไปถึงชั้นในผิว ถูกไหมอันนี้ตีซะว่าผิวมี3ชั้นอันนี้คือไปชั้นในแล้ว เนาะชั้นในชั้น2ได้ครีมชั้นบนไง จะไปหวังไอ้ตัวนี้ให้แบบโอ้ยซึมลึกฟูมาถึงข้างบนคือครีมด้วยก็ได้คือจะเป็นอะไรสินค้าไม่ได้แพง <coughs> ตัวนี้ ใช้มันไม่ได้มีมอยเจอไรเซอร์เท่าครีมเพราะฉะนั้นใช้คู่กันยิ่งเลิศใช้ตัวนี้ มันอาจจะแบบไม่ได้ทำให้หน้าแบบชุ่มชื่นเพราะว่าครีมมันจะมีมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมเนื้อของครีมอ่ะเพราะฉะนั้นต้องใช้คู่กันไม่มีใครเขาใช้น้ำอันนี้เดี่ยวๆแล้วก็จบหรอกยังไงเขาก็ต้องทาครีมแต่ที่พี่จิ๊บทำตัวนี้ขึ้นมาเพราะบางคนอยาก boost ผิวเร่งด่วนเช่นลองทาตอนก่อนนอนที่แบบล้าๆผิวโทรมๆล้าๆทะเลาะกับสามีร้องไห้หลายวันแบบโทรมลองทาดูแล้วตื่นขึ้นมาจะรู้สึกเลยว่ารูขุมขนกระชับแต่งหน้าติดทนมากนะคะราคาก็แค่350ตัวแทนนี่รวดเร็วมากฝากร้านกันรัวมากนะคะ อ่ะโอเคนะคะก็คือตัวเนี้ย ดีมากจริงๆพี่จิ๊บไม่ได้ทำมาแบบกะว่าจะขายเป็นแบบ กระแสอ๋อไม่ของเราไม่ใช่สินค้ากระแสอยู่แล้วเราอยากขายยาวๆนะคะแล้วก็ตัวแทนนี่คือ แล้วจะบอกว่า จะบอกว่าคุณคะ360ค่ะไม่ใช่350 360บาท จะบอกว่าให้ปริมาณเยอะขนาดนี้ มีที่ไหน ลองคิดดูว่าเซรั่มของแบบ counter brand ยี่ห้อแบบว่า counter brand เนาะ counter brand มันราคา1,000 กว่าบาท ถูกไหม ได้ 20 ml หรือไม่ก็ 30 ml อันนี้ 30 ml นะคะ360 บาท โอ้โห เธอใช้ไปเป็นเดือน 360 บาท ถูกมาก ถูกมากจริงๆ ของก็จะขาย สงสารลูกก็สงสาร แล้วไม่ใช่แค่นั้น ด้วยความที่มันได้เยอะ ก็อย่าไปทากับหน้าหมดก็ได้ ตัวเนี่ยค่ะ ตัวเนี่ย อันนี้ <coughs> พี่จิ๊บจะบอกเคล็ดลับเลย คอเนี่ยค่ะ ทาเข้าไป หยดหยดหยดแล้วก็แบบนวดถูเข้าไปนะคะ ใช่ใช่คุ้มถูกใช่ไหม บางยี่ห้อคือหลาย ๆ ยี่ห้อจะ 15 ml พี่จิ๊บเอาไปเลยค่ะ โบกไปเลย 30 ml ให้ทั้งทีต้องแบบใจใจไปเลย เนี่ยค่ะ หยดไปเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมหยดแล้วก็นวดไปเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะ ผิวก็จะกระชับดี คือมันไม่เปลืองอยู่แล้ว มันเข้มข้น เพราะฉะนั้นเราแบบ นี่เห็นไหมตึกลงมาแล้วเราก็ นวดไปเลย คือ เนี่ยพี่จิ๊บทำแบบเนี้ย อยู่หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะ เพราะว่าอะไร เพราะมันถูก ไม่ใช่ว่าต้องไปใส่แต่หน้า ใส่คอใส่ ได้หมดเลย แล้วมันเป็นตัวที่รักษาสิวด้วย ใครมีสิวที่หลัง ใครมีสิวตรงหน้าอก ใครมีสิวอะไร กดทาเข้าไปนะคะ อยากให้สิวที่หลังหรือรอยสิวที่หลังมันหายก็คือทาได้เลยนะคะ เนี่ยแล้วมันก็ซึมลงไป โอ้โห สบายใจมากนะคะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็รับรองว่าลูกค้าที่ได้ไปนะ ใช้หมดต้องซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ เหมือนครีมเรานั่นแหละ ไปใช้คู่ครีมยิ่งเลิศเลยนะคะ ทาเป็นตัวแรก ตื่นมาล้างหน้าให้สะอาดซับหน้าลองกดตัวนี้ลงไปแล้ว เขาเรียกว่าปรน